สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สองกันบ้างดีกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้เจอผมกันมาสักพักหนึ่งเลยถูกไหมวันนี้ก็เรียกได้ว่ากลับมาแล้วนะครับผมแต่หม่อนในคราวนี้เนี่ยเป็นหม่อน World War ทู นะครับไม่ใช่หม่อน World War วัน แล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าผมเนี่ยพูดถึงเรื่องสงครามโลกครั้งที่หนึ่งมาเยอะมากๆเลยนะครับในวันนี้เองเนี่ยผมก็จะมาพูดถึงเหตุผลประหลาดๆละกันนะครับผมที่แบบว่าถ้าเราคิดดูเนี่ยมันอาจจะฟังดูไม่สมเหตุสมผลถูกป่ะแต่จริงๆนะครับผมมันมีเหตุผลอยู่มันมีแบบเหตุและผลที่ว่าทำไมคนคนหนึ่งหรือว่าเหตุการณ์หนึ่งมันต้องเป็นแบบนี้ เรื่องราวในวันนี้นะครับเราจะพูดกันถึงเรื่องนักบินคามิคาเซ่ครับผมหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าไอ้นักบินคามิคาเซ่เนี่ยนะครับก็เป็นนักบินที่แบบร้องเพลงมาก่อนถูกไหมดังมาในสมัยก่อนถุยไม่ใช่นะครับมันคนละอันคนละคามิคาเซ่กันคามิคาเซ่เนี่ยนักบินคามิคาเซ่คืออะไรคือนักบินที่เรียกได้ว่ามีจุดประสงค์ในการฆ่าตัวตายนะครับผมก็คือบินไปชนเรือที่มีมูลค่าสูงๆของศัตรูเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ทำลายศัตรูพร้อมกับตัวเองไปด้วยเลยก็คือตีตั๋วบินแบบเที่ยวเดียวนะครับผมไม่ต้องบินกลับบินปุ๊บชนตุ้มจบนะครับผมนี่คือนักบินคามิคาเซ่ครับแต่หากเราลองมองลึกลงไปในนั้นอีกเนี่ยนะครับผมเราจะพบกับความงงงวยได้นะครับผมว่านักบินเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นตั๋วเที่ยวเดียวอยู่แล้วถูกไหมแล้วก็เรียกได้ว่ามาเพื่อตายแน่ๆทำไมยังต้องมีหมวกกันน็อกด้วยล่ะโอ้โหถ้าขับเครื่องบินชนเรือตุ้มไปเนี่ยหมวกกันน็อกจะไปกันอะไรได้ถูกไหมมันจะไปกันน็อกได้ที่ไหนล่ะผมก็แบบงงกับคำถามนี้เหมือนกันนะครับก็จริงพอเรามานึกดูมันก็ใช่ป่ะวะถูกป่ะจะใส่ทำไมในเมื่อมึงก็ขับชนตุ้มตายอยู่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับผมพอหาข้อมูลไปเพิ่มเติมเนี่ยปรากฏว่าการใส่หมวกอันนั้นเนี่ยมันมีเหตุผลแล้วก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นด้วยนะครับทำไมกันมาเรามาดูเหตุผลกันดีกว่าว่าทำไมนักบินคามิคาเซ่ถึงต้องใส่หมวกกันน็อกกันสาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าไอ้หมวกที่ใส่เนี่ยนะครับผมมักจะเป็นหมวกหนังแล้วก็มีแว่นอยู่ถูกไหมหมวกหมวกนี้เนี่ยไม่ได้ใส่เพื่อป้องกันการที่ว่าเครื่องบินชนแล้วตุ้มระเบิดเนี่ยมันกันไม่ได้อยู่แล้วแต่พวกเขาเนี่ยนะครับผมใส่หมวกนะครับเพื่อป้องกันในระยะทางระหว่างทางที่กำลังเดินทางไปต่างหากนะครับเพื่อให้ขับเครื่องบินไปถึงจุดหมายได้เนี่ยเพื่อให้ไปบึ้มได้เนี่ยหมวกกันน็อกมีส่วนช่วยตรงนั้นนั่นเองแล้วมันช่วยอะไรบ้างนะครับเราลองมาดูกันดีกว่าหนึ่งเลยนะครับเครื่องบินสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีเครื่องปรับอากาศไม่ได้มีเครื่องควบคุมอุณหภูมิอะไรเท่าไหร่ครับทำให้อากาศเนี่ยจะหนาวมากๆเลยเวลาบินนะครับผมแล้วหมวกหนังเนี่ยก็จะคอยช่วยป้องกันตัวของนักบินจากความหนาวแล้วก็ในบางกรณีเนี่ยนักบินอาจจะบินแบบว่าเปิดโล่งเลยนะครับไม่ได้มีกระจกกั้นอยู่เลยนะครับผมเพื่อที่ว่า จะได้แบบเห็นวิวอะไรได้ดีแต่แน่นอนนะครับผมไอการจะได้ทัศนวิสัยที่ดีมาเนี่ยก็ทำให้นักบินเองอ่ะต้องเจอกับลมที่แรงการใส่แว่นเนี่ยก็เป็นการช่วยถูกไหมเลยครับแล้วนอกจากนี้เองเนี่ยไอหมวกของนักบินคามิคาเซ่นะครับผมมันจะปิดมาถึงหูเลยเพราะว่าเสียงเครื่องสมัยโบราณเครื่องบินสมัยก่อนมันดังมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่าต้องป้องกันหูตัวเองเอาไว้นะครับแต่ยังไม่หมดนะครับผมมันยังมีประโยชน์มากกว่านั้นอีกนะครับแล้วเครื่องบินเนี่ยขับไปเนี่ยนะครับผมไม่เชื่อว่ามันจะตรงๆลื่นๆได้ถูกไหมมันอาจจะเจอกับลมแรงเจอหลุมอากาศเจอนู่นเจอนี่ทำให้เครื่องบินเนี่ยเกิดสั่นเกิดกระตุกเกิดอะไรต่างๆก็ว่าไปนะครับผมแล้วในเหตุการณ์นั้นเองเนี่ยตัวของนักบินเองอ่ะอาจจะได้รับอันตรายนะครับแบบหัวไปโขกนู่นโขกนี่โขกนั่นอย่างน้อยหมวกตรงนี้เนี่ยก็ช่วยป้องกันเอาไว้ได้เพราะฉะนั้นเองนะครับหมวกหมวกนี้ไม่ได้ใส่เพื่อป้องกันแรงระเบิดเลยครับแต่ใส่เพื่อป้องกันให้นักบินเนี่ยขับเครื่องบินไปถึงที่หมายแล้วก็ได้สำเร็จภารกิจของพวกเขาในการที่จะทิ้งดิ่งนะครับผมฆ่าตัวตายได้สำเร็จนั่นเองครับและนี่ก็คือเหตุผลนะครับผมว่าทำไมนักบินคามิคาเซ่นะครับผมที่ตายอยู่ดีเนี่ยถึงต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับพวกเขาไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกเพื่อที่ว่าจะไปป้องกันตัวเองแต่เพื่อให้พวกเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายของตัวเองได้ต่างหากและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้นะครับผมที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมเอาไว้ยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World นะครับ